เอ้าโอ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง
งานมันใหญ่แล้วเด้อนั่น
ปองปายสุภูทุกคนครับพี่น้อง
นั่นอ้าว
เอามื้อนี้พามาหาแนวกินนี่คือเก่าล่ะพี่น้อง
ได้ตัวหนึ่งแล้ว นั่น
พามาเบิ่งหยังพี่น้อง นี่แนวกินเฮามื้อนี้สิสิเป็นหยัง
นี่
แวบ
นี่กล้วยหนึ่งนี่กล้วยหนึ่ง
นี่พี่น้อง
เบิ่ง
จิโปมพี่น้องจิโปม
เด้หูมัน
เอา
เดี๋ยวมึงแม่ขัวขุดขุดนี่ก่อนมันก็เด้อ ขัวขี้โปมหลายโพด
มาเล่นสวนแม่พี่น้องมื้อนี้ มาเล่นสวนแม่ก็เลย
เนี่ย
ว่าเห็นขวยจิโปม
มันหันอยู่เลิก
แม่ก็เลยพามาขุดเบิ่งพี่น้องเอ้ย
มันเป็นปีกแหละแต่เก่ามันเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองผุนเด้ย่ามเกี่ยวเขาผุนเด้
อืม
มันจังอันนั้น
เออแล้วก็เป็นปีกอีหลีเลย
มันจังเป็นปีก
ไม่ปิดแล้วบ่ เออ ปิดแล้วบ่
มันก็เป็นนางแต่เก่าอันนี้มันคือเป็นปีกแล้วตัวใหญ่แล้ว
ถือหมากเสียมเลย
มันไก่แล้วมันหันอยู่เลิกขี้ดินทราย
เป็นตะเลิกครับพี่น้อง
เลิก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  คุณน่ะหอดลงไปจนหอดดินสิได้คุณ เอ้า
คุณไปคุณมาอ่านซ้ำพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นตัวนี้มันหูเปิดคือมันออกแล้ว
นะบ่เห็นพี่น้องกลุ่มนี้
หูเปิดตัวนี้
นะได้เวลา
มัน แต่ตัวมันอัน แต่มันเห็นอันนี้จัง
เดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อเอา
เอาเล็กมาขุดคนนี้
เพิ่นครับแต่ว่าบ่เห็นขวยคากดอกพี่น้องฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะลองเบิ่ง
มันตกนี่เด็กหวยหนึ่งโอ้
เห็นหูมันบ่นะพี่น้อง นะ หูมันโอ้ย
เห็นบ่หูมันบ่
เห็น
โอ้ย
โอ้ลืมผมนางมันสิลม ผมบอกว่า ย่ามนั่นก็มาขุดอยู่นี่ล่ะ มันมันหลายกว่าหมู่ มันม่อนปลาม่อน
โอ้คือเป็นตะเลิกครับพี่น้องเอ้ย
ขุดต้านลงไปเลยอย่าไปเซาะอะไรมันมันมันถึงง่ายๆระวังไปทับตูมันเถอะนะ
เห็นแล้วพี่น้อง
นี่ตื่นตัวน่ะท่านเห็นเห็นเห็นหรือเปล่า
เห็นแล้ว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 
เห็นบ่ตัวตัวมันเต้นดงๆบ่
โอ้
โอ้
เป็นปีกแล้วบ่
เห็นแล้วพี่น้องโอ้
อ้ามัน
โอ้เป็นปีก
พี่น้อง
เป็นปีกบ่ละตัวนี้ที่
อีหลี
ตัวใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย
โปม
ตัวแม่มันบ่
อืม
ตัวเมียผมนะ
อัดมูลไว้ได้
อืมไปไปไป
แต่ว่า
เอ๊ะ มันก็ดี นี่เด้ อืออืออือเฮียเฮีย มันบ่ได้
หานี่นะพี่น้อง
ปุ๊บ
นี่พี่น้อง ฮะตัวนี้ยังว่ามีปีกพี่น้อง
ขี้เข็บอยู่ในดิน
หึ
ขี้เข็บอยู่ในดิน
อยู่ไส
เออที่ข้อยเห็นตอนพ่อขุดนะ
ขี้เข็บว่าซั้นพ้อ
อีกเดือน
โอ้หมวย
เออ แล้วบอกมันบ่เห็นอยู่ เวลาก่อนตัดใจมันเลยล่ะ
คือเป็นหมดหลายๆว่ะ
มันมีขี้เข็บอีหลีบ่
อืมนี่หอต้นผักหวานนะเด้อ
สับรากผักหวานบ่ไหวเดะ
คือ
โอ้ คือเลิกแท้น้อ หวยนี่
มันมันมันออกแล้วบ่
อืมนี่ละ
เห็นแล้ว
เด้
โอ้ สองตัวหรือเปล่า
ตัวเดียว
ตัวเดียวเอามันขึ้นมาเอามันขึ้นมาเอามันขึ้นมา
อืม เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา โอ้โดดลง
เอามันขึ้นมาโดดเก่งแท้
อือ
ได้สี่ตัวแล้ว แล้วมันหวยหมดบ่แม่หวย
อืม
มันสิฮอดต้นมะม่วงแล้วมันสิฮอดต้นม่วงแล้วเด้
ป๊าด งูใหญ่ขนาด
มันสิฮอดต้นต้นม่วงแล้วเด้
อืมไปหาก่อนโอ้เห็นตัวพอดี
โอ้
มันปีกแล้วตัวนี้
ดีอีกแล้ว
ได้อีก ได้จักตัวแล้วลูก
ห้าตัว
ห้าตัว
มื้อนี้น่าสิได้หกตัวแล้ว
อืม
เอ้ยมันดิ้นมันนับบ่ได้ดอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสิฮอดมือมันแล้ว
เห็นหมดแล้วหมดแล้ว
เห็นอีกแล้วบ่
อืม
นั่นเด้นะ
โอ๊ะ มีปีกบ่
ปีก
บ่
ไหน
นี่
ไหนเบิ่งดูเบิ่งดู
นี่บ่
ตัวแม่พี่น้อง
เออตัวแม่
เออ
ปีกเรียบๆเป็นตัวแม่ครับ
โอ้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 ได้หกตัวแล้ว หกตัวเดียวโอ้ยตัวนึงมันก็ติ่งอยู่แต่ได้หกตัวแล้ว หกตัวเอง มือแล้วคือตัว
เห็นรูยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว
เออบ่เลิกปานใดเดะล่ะเนาะ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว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  นั่น เห็นเลยเออเออเออมันมีหมดกัด
ว้าย ขี้โป่งหมดแล้ว
ได้เจ็ดตัวแล้ว
ไปไปหาขวยต่อ
นั่นหัวหน้า หัวหน้า
ใส่ละรู
ยังนะขาวๆ
คนไปคนมารูเหี่ย เบิ่งดูลูก
อืม
โอ้ ตัวที่เท่าไหร่ล่ะลูก
ตัวที่แปดแล้ว
โอเค
มันคือตัวที่เจ็ดมันตัวที่แปดแล้ว
อืมรถมัน
ผู้
ขวามัน
ขาวๆนี่แม่นบ่
อืมมันวนดินขึ้นมา
อื้ออยากอ้างแต่จีโปม อือสองรูคนเข้า
นี่น่าจะสองตัว
สามพู้น โอ้สอง
เอาหมด ปลา
เจอแล้วพี่น้อง ปึ๊บไม่ โอ้ยตัวใหญ่
อืม
เอาตัวแล้ว
ไปหาขวยต่อพี่น้อง
อืมพอแล้วพี่น้อง
เดี๋ยว
นี่
สิบตัวแล้ว
พี่น้อง
น
นี่นะพี่น้องมันโดนขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ
ี่ โอ้
อืม บ่เห็นหูหรอกพี่น้องมัน ลงมาทางนี้เลยเออ
นี่ อืมมันเป็นตาอยู่เลิกเถอะบัดนี้ เขาหากม่อน
เคยเห็นแล้วเคยเห็นแล้ว
อืม
โอ้ยแล้วมันเลิกแท้พี่น้อง อืม
อืม อิหยังล่ะบัดนี้ เหี้ยบ่บัด
บ่เห็นซ้ำพี่น้อง โอ้มันอยู่ใต้หากไม้เนาะพี่น้องเนาะ
เหี้ยอีกแล้วบ่
เมื่อยพี่น้องเอ้ย อืมพอแล้วพี่น้อง ฮะนี่พี่น้อง
เอ๊ะ
ฮึบ
โอ๊ย เขา
สิบเอ็ดตัวแล้ว
ผมอยากผมหมูคือเก่าพี่น้อง เหยียบ เหยียบไปแล้ว พอแล้วพอแล้ว
เหี่ยบ่ <laughs> สับ เอาแม่ลูก จับเอา
มันสิดีดคามือด้วยนั่นเด้อ
โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆ
สิบสองแล้ว มันดี
อืม หลายขวยอีหลี มีแรงกลบ่
อืม นี่แล้ว
ไคแต่เป็นดินทรายขุดง่าย ใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นหางแล้ว เอ้า บ่แม่น
แม่มึงปะนี่
เลิกคักรูนี่ เสียสละ
โอ้ยเจอแล้ว
ไสตัวใหญ่คือขุดลงไปบ่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ กันเข้า เอ้า ได้แล้วพี่น้อง เก็บลูก
อยาก
พี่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  พี่
โอ้ย ไสล่ะบาดเหี้ย โอ้ย อีกแล้ว อยู่ติดกันเลย แต่เก่าตอนแม่เป็นเด็กน้อยจะมีหม้องกักเก็บอาหารพร้อมเดะลูก
บ่
อื้อ มีสองรู
อืม มันไม่มีชื่อเดียว
<laughs> ตอนนี้ก็มีรูเดียว โอ้ย เด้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  บ่เลิกบ่เลิกรูนี่ อันนี้คุบไปคุบ
อยาก
โอ้ อื้อ โอ้ เสียดาย อื้อ
สิบหกแล้ว
โอ้
อย่าหลงกินจีโปมเป็นบักตะกบเด้อ เลิกอีกแล้ว
เออ
หือ คือเอ้อดังแท้
ใช่ล่ะ
ไสล่ะ
อย่าปิดไว้ไหมล่ะฝามันยังว่ามันสิตาย
ปีดปีด
แม่ปิดติ
เอาฟานไปไป
โอ้ โอ้ ตื่น ว่าแม่นงู
นั่นดิแม่
เห็นรูแล้วบ่
อยากกินอันนี้
เออ กิน <laughs> กินจีโปมเนาะ อื้อ อื้อ สองรู
อืม
เห็นแล้ว
ตายไป
หือ
ตายแล้ว
ยัง โอ้ ลึก
เด็กพี่น้องเอ้ย
<sighs> เห็นแล้ว ขาขาด มีปีกอีกแล้ว ปึ๊บ เอ๊ะ ถมไว้บัด
เก่าตัวแล้ว
อืม อื้อ รูนี่เห็นชัดเลย ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว มีปีกอีกบ่
ใหญ่เลย
อืม
ยี่สิบ
สี่สิบล่ะ
ยี่สิบ
โอ๊ย
โอ้ยยังได้สี่สิบแล้วเที่ย
<laughs> พ่อเมื่อยแล้วเดะลูก
สี่สิบละ โอ้
พ้ออีกแล้ว
อืม
อือ ใหญ่บ่หรือสาม อันเด้ <laughs> ใส่ขี้เรียบร้อย
ก็จันยากโอเค ผมยามนี่เนาะ บ่มันบ่หึ บ่น่ากิน
เป็นจั่งใดคือว่าจั่งซั้น
กินแต่หญ้าเด้ มาลูกมา
มาใส่มาลูก หยับมาเถาะ อื้อ บักเขือพี่น้องงามคัก อื้อ
ฮะนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง สักสามสิบสี่สิบตัวนี่ล่ะพี่น้อง ฮะจังไปป่นไปแจ่วกันเนาะพี่น้องเนาะ ฮะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง พามาขุดจีโปมนี่ล่ะพี่น้อง เอามักก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพี่น้อง ฮะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ